มาฮอดแล้วครับพี่น้องนะครับผมนี่ผมมาซ่อมเครื่องซักผ้าบ้านหลังนี้นะครับนี่ บ้านหลังนี้เด้อผมขออนุญาตเพิ่นเลยเด้อ นะครับผมจะเข้าไปบ่มีหมานะครับผม บ่มีหมาเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับไปเบิ่งกันเฮา อาการเสียนะครับเป็นจังได ติ้งเงา นี่ครับเครื่องนี้นะครับผม เครื่องนี้เนาะอาการ มันบ่ปล่อยน้ำเข้าเนาะครับเนาะ แต่เปิดมาก่อนนะครับผมตัวนี้มันติดพันแห้งนะครับอาการเดิมของมันนะตัวนี้นี่เครื่องซักผ้าตัวนี้มันแปลกนะมันสิจำใช่ว่า เฮ็ดงานค้างอยู่ใส่มันก็อยู่หันนะ เดี๋ยวต้องมากดเริ่มต้นใหม่นะครับผมแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ มนุษย์มันสร้างภาพบ่ล่ะ test ก่อนนะครับ test ก่อนว่ามันเฮ็ดงานปกติบ่หานะ จะเปิดก๊อกน้ำก่อน อาการน้ำบ่ไหลเข้าเด้อเครื่องนี้เจ้าของเพิ่นเอา เงียบนะครับผม พอขึ้นเวลาปุ๊บบ่มีเสียงสุริน้อยนะครับเงียบมิดจีดีนะครับ น้ำบ่ไหลเข้าเด้อ เปิดเบิ่งก่อน มันตัวเน่งอยู่แล้วบ่มีน้ำนะครับเห็นบ่นี่จักหยดก็บ่มี บ่ไหลเข้าแน่นอนนะครับพระเจ้าเพิ่นบอกว่าบ่ไหลเข้า โอเค ต่อไปก่อน นะครับ แกะนะครับอาการนี้ผมเคยซ่อมนะครับนี่ด้านหลังนี่พระเจ้าเพิ่นแกะแล้วอันนี้ฮะ เดี๋ยวผมถอยหลังมาก่อนพระเจ้าเพิ่นแกะเงื้องับเงื้องับอยู่นี่ นี่มันอยู่ทางนี้นะครับเดี๋ยวผมขอแกะก่อนเด้อ นี่ครับเปิดมาแล้วนะครับผมสิบอกไปก่อนเด้อเครื่องรุ่นนี้ผมเห็นมาหลายครั้งอีหลี ผมสิรู้เลยนะครับตัวนี้นะครับถอดปลั๊กไปแล้วตัวนี้เป็นวาล์วปล่อยน้ำครั้งแรกของเฮาเนี่ยปล่อยน้ำเข้าถัง ไอ้เจ้าเนี่ยเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับส่วนเจ้าเนี่ย เจ้าก๊อกตัวเนี้ยบ่รู้เป็น ใส่งานแกะกันอย่างนะครับถ้าตัวนี้เสียผมถอดตัวนี้มาใส่เลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากเจ้าของเขาจะเน้นประหยัดนะครับผมนะถ้าพอมีเงินเนี่ยผมแล่นไปซื้อมาให้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องเดินทางเนาะ เข้าไปในเมืองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาวัดตัวนี้ให้เบิ่งนะครับตัวนี้ผมสงสัยตัวนี้ผมบ่มีอึ้งบ่มีอิงพี่สังนะครับ ถอดตัวโซลินอยด์ออกมาซ็อกเก็ตหนึ่งถอดปลั๊กเด้ออย่าลืมเด้อ ผมจะถอดเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับผมจะวัดโอห์มให้ดูนะครับผมจะใส่มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งคูณ10โอห์มไปเลยนะครับมาเบิ่งนะครับ คูณ10โอห์มจะเบิ่งง่ายๆนะครับนี่ ผมเข็มเกลือมิเตอร์นะครับผม test นะครับ ผมจะ test ให้เบิ่งจะๆเลยเด้อ ตัวนี้ปกติแน่นอนเพราะว่าตัวนี้มันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมไม่รู้ว่าใช้งานเห็นยังอันนี้ปล่อยน้ำอุ่นบ่เฮ้ยใดครับบุญจัก ผมจะวัดโอห์มให้เบิ่งนะครับตัวนี้เสียบอนะครับผม นะเข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับแต่โอห์มสูงนะครับ โอห์มมันสูงตั้งแต่เกียวสูงๆไว้นะครับ ผมใช้ 1K เลยนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับผมจะวัดให้เบิ่งสังเกตเข็มมิเตอร์นะ ปักขึ้นบ่ใช้งานได้เด้อ เบิ่งเจ้านี่เด้อปึกเซตโคโลครับบ่ขึ้นครับเซตโคโลครับ เอาอยู่ว่าจังซี่เด้อวานเนี่ยครับถือให้เนี่ยบ่เห็นหน้าเจ้าดอก ถือมิเตอร์ให้เนี่ย ผมใส่คูณ 1K นะครับผม บาดนี้ผมจะจิ้มให้เบิ่งเด้อ ปึกนะครับจิ้มเลยเด้อเนี่ยจิ้มเลยเด้อเบิ่งเข็มมิเตอร์เซยนะครับเซตโคโลตัวนี้ครับเบิ่งจิ้มตัวนี้เด้อสังเกตเข็มมิเตอร์เด้อผมจิ้มตัวนี้เด้ออันนี้คือปกติเด้อปึกมองนกเข็มมิเตอร์ขึ้นบ่ผม อันนี้คือปกติครับผม รู้แล้วนะครับว่าง่ายนะครับ โซลินอยเสียครับผม ผมได้ทักมาโอเค โซลินอยเสียนะครับผมกาลุกอันผู้เจ้าเพื่อนเน้นประหยัดนะครับผมถอดตัวนี้มาเปลี่ยนใส่ตัวนี้เลยเพราะตัวนี้มันไม่ได้ใช้งานนะครับตัวผ้านุ่มเนี่ยบ่น่าเสียแต่ผมจะวัดอีกทีนึงนะครับ ผมสรุปเลยนะครับว่าไอ้เจ้าโซลินอยเสียนี่คอยมันเสียคอยมันขาดเอาตัวนี้มาใส่จบแล้วก็ test เลยนะครับเนาะตามนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยครับในการเปลี่ยนคอยนะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้คือเน้นประหยัดนะครับ ผมคิดว่าก๊อกนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้งานกันอย่างนะครับตัวนี้ นะครับไม่ใช่งานตัวนี้มันเสียนะครับก๊อกตัวนี้มัน คอยมันขาดนะครับคอยทองแดงมันขาดผมก็เลยย้ายตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับสรุปคือตัวนี้เสียนะครับของเดิมมันอยู่อย่างนี้นะครับตัวนี้เอาย้ายมาจากตัวนี้เนาะ ผมไม่ใส่เลยนะครับตัวนี้ผมคิดว่าไม่ได้ใส่ตัวนี้ คือว่าเจ้าของเขาอยากเอาตัวอย่างไปซื้อก็มาเก็บไว้ก็ผมจะทิ้งไว้นะครับผมจะไม่ใส่เข้าไปเพราะ มันแน่นนะครับเอาออกยากนะครับผม อันนี้ผมก็สิลองให้เบิ่งเลยนะครับเด้อ นะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับผมจะมาลองเครื่องให้เบิ่งแบบเรียวๆเลย ว่ามันจะทำงานได้บ่นะครับถ้าตัวเนี้ยทำงานบ่ได้นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บอร์ดแล้วครับบัดนี้แต่ที่แน่ๆนะครับคอยขาดนะครับผมจะลองให้เบิ่งแบบเรียวๆเนาะ ให้เห็นกันไปเลยนะครับหลังจากที่เขาเปลี่ยนคอยเสร็จร้อยนะครับถ้าพอมีตั้งก็เปลี่ยนไปเลยนะครับผม ไปซื้อเปลี่ยนมาเลยนะครับผม เปิดนะครับปึกเนี่ยขึ้นมานะครับผม ปึกนะครับกดสตาร์ทนะครับมาเบิ่งเด้อน้ำสิไหลบ่บัดนี้ เปิดน้ำก่อน ช่างผ้าตามปกตินะครับมาเบิ่ง มาแล้วพี่น้องไอ้โจกเลยบาดนี้ โจกบ่บาดนี้โจกเลยบ่ แค่ฟังเสียงมันก็รู้จักแล้วนะครับโอ้ยน้ำแห้งอีหลีนี่ นะเสียงดังโจกเลยนะครับบาดนี้ นะครับ น้ำไหลโจกเลยแต่เปิดฝามันก็จะ มันขึ้น error อยู่แล้วนะครับขึ้น DC อยู่แล้วนะครับเอาผมใช้เบิ่งนะครับเห็นบ่ มาแล้วนะครับคอยเสียนะครับตัวนี้ อาการเกิดจากคอยเสียนะครับพี่น้อง โอเคเดี๋ยวผมจะปิดฝาเป็นอย่างค่อยมาลองจริงจังให้เบิ่งนะครับก่อนที่จะทำการจบคลิปนะครับผม นี่นะครับไม่ลีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะบ่เชื่อนะครับ นี่ครับ ถ้าผู้ใดกดติดตามผมก็จะเห็นผมประจำนะครับสกลนครนะครับรับซ่อมถึงที่นะครับผมงานไฟฟ้าทั่วไปนะครับได้เบิดนะครับ โดยเฉพาะเครื่องซักผ้านะครับจะประจำนะครับ เครื่องซักผ้าจะค่อนข้างที่สิลายกว่าหมู่นะครับผมโอเคครับแล้วมาเบิ่งตอนที่เขา ผมประกอบฝาอย่างเรียบร้อยนะครับให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งนำนะครับผมโอเคครับ แล้วล่ะครับบัดนี้ประกอบฝาประกอบหยังนะครับ ฟังเสียงก็น่าสิ ได้ยินเนาะจุกๆจิกๆนะครับ ผมมันปิดไว้นะครับฝาเนี่ยครับผมจะเปิดให้เบิ่งเด้อหน่อยนึงเดี๋ยวนะครับเรียบร้อยใช้งานได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนที่น้ำไหลเข้าแล้วก็ตอนซักจบคลิปครับผมเอาสำนั่นแหละครับ ปกติเด้อ